อืม
พี่น้องเบิ่งเด้อพอยังมื่นปุ้ยพี่น้องปลาหนึ่งตำแจ่วผักหนึ่งแซ่บๆพี่น้องปลามาเครื่องโตก่อน แต่บ่พอจังไปเอาใหม่พี่น้องจานเขา
อืม
ไปทำได้หลายแล้วล่ะ
มาครับมาครับ
กินก่อนเด้อค่ะไปละ
ขอบคุณครับ มาดูรับชม คุณอ่ะ ปลานิลตัวนี้ไงเต็มเลย แจกเหมือนกันครับมามา ขอตัวขอไฟบ่ค่อยเห็นจานเก่าไปเลย มันนั่นพื้นที่มันคับแคบ กินจั่งซี้ล่ะ ตำแจ่วปลาร้านึ่งปลานิล
โอ้ยแซ่บครับ ตุ้ยเอาตุ้ยเอาแจ่ว มาค่ะ นึ่งปลา
นอนกันทุกคน ปลาเหมือนกัน
พี่น้องมีหยังกินเนาะ
น้องยังกินแรง
ตักข้าวมากินซุ่มกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอามาห้องกันเลย เอามาตุ่มมาห้องกัน
ปากคำยังไงอู้แซ่บครับ
แล้วตอนก็มีสม
ประมาณนี้
แต่เขากิน
เอาเขามาแบ่งกันแล้วเนาะพี่น้อง
เรื่องเยี่ยมอะไร
อีหยังกับผู้ละอันพี่น้องค่ะ
พี่ก็กินได้นะ
น้ำเต้าบวบเปื่อยๆพี่น้อง
เขามีหลายวะเขา
กินโลดเขา
<laughs>
<laughs> เดินยกหมอให้ได้เขา
อืม อืมอืม ลองว่าดูมันสิโดน
ปลาพ่อกับเป็นยกมาก
อืม
สะอ่อนแก้วได้พี่น้อง ยอด
เตี้ยอย่างยิบอยู่เลย
ไม่เหลือเคลียร์เลยล่ะ
จับครับ ขอบคุณ
โอ้ยพี่น้องปลาสดๆนี่
เดี๋ยวไว้ อันนั้น เดี๋ยวไว้ช่องนะ
แซ่บ แซ่บจัง
ครับ แล้วก็บ่ต้องนึ่งปลาต้องตำแจ่วกับข้าว
แจ่วแค่นี้ก็ผักลวกพอเลยพี่น้องอีหลี บ่ต้องมีปลาก็ได้
เอามา เอามา มาพี่น้องทุกท่านทุกคน ย่างกัน แซ่บขนาด เนาะ สดแจ่วนะวะ
แซ่บ
เอาเนาะ ช่องยูทูบน้ำลายภาษาครับ อยู่ดีมี